สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลอีซูซุครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆมารีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะ ว่ารถคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับว่ารุ่นนี้ใช้โปรโมชั่นออกรถอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คันนี้แต่งสวยมากๆนะครับ ไปชมกันได้เลย โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น Spacecab นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี ดี ไอ เกรด S นะครับ หรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาท และถ้าเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ เพิ่มเงินอีก เจ็ดพัน บาทครับ เป็น หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ คันนี้มีการใส่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเป็นของ Sporty เป็นชุดแรกนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่พาชมนะครับ ชุดแต่งของ Sporty นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันก่อนเลย ชุดแต่งของ Sporty นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวครอบตัวนี้นะครับ ที่เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีขีดเป็นสีแดงนะครับ ตามสไตล์ของ Sporty เลย ลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตนะครับ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ และตรงด้านล่างสุดก็จะมีขีดสีแดงนะครับ เป็นตัวตัดกับตัวรถอีกเช่นเดิมนะครับ ลักษณะสเกิร์ตก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ นี่ด้านหน้า อ่า สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Sporty นะครับ นี่ครับ อ่า มีล็อกของไฟตัดหมอกอยู่นะครับ แต่ว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แต่จริงๆก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของออปชันต่อไปกันเลย ออปชันต่อไปนะครับที่มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เดิมๆ จากโรงงานเป็นล้อแม็กกระทะนะครับ ตัวเริ่มต้นเป็นล้อแม็กขนาดกระทะขนาด สิบห้า นิ้ว คันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว อ่า เป็นชื่อรุ่น อาร์ เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ตัวนี้ สไตล์เวล ออกสไตล์เวลเวลนะครับ เป็นล้อแม็กปัดเงานะครับ ตรงขอบ แล้วก็ก้านเป็นสีดำนะครับ ลักษณะแบบนี้สวยเลย แล้วก็เลือกดุมนะครอบดุมตรงกลางเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่ครอบเบรกเป็นสีน้ำเงินนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมเหนียวอยู่แล้วนะ ผมก็แนะนำใครที่เปลี่ยนล้อนะครับ แนะนำให้ใช้น็อตเดิมนะ เหนียวที่สุดแล้ว ไปต่อกันเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของตกแต่งของ Sporty นะครับ ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับ นี่แบบนี้สวยๆแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของครอบกระจกด้านข้างนะครับ ก็มีมาให้นะครับ ในส่วนของชุดแต่ง Sporty และในส่วนของด้านบนครับ นี่เป็นตัวครอบเสาอากาศนะครับ ที่ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในชุดแต่ง Sporty อันนี้มีมาให้ครับผม ต่อกันที่ด้านข้างกันต่อเลยครับ จบกันในเรื่องของสติกเกอร์แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ชุดแต่งของ Sporty ก็มีนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างก็จะมีมาให้นะครับ ยาวๆแบบนี้เลย นี่นี่นี่รอยต่อตรงนี้ แล้วก็ตามสไตล์เหมือนเดิมครับ สีดำแล้วก็เป็นขีดสีแดงนะครับ เป็นตัวตัดกับตัวรถนะครับ นี่โลโก้ของ Sporty นะครับ นี่ แล้วก็มาต่อในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ยังมีในส่วนของโลโก้ Sporty อีกเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ ไม่ใช่สปอยเลอร์เป็นสเกิร์ตนะครับของ Sporty อีกเช่นเดิมนะครับ ชิ้นนี้นะครับอยู่ด้านท้ายของด้านหลัง อ่ะมาต่อกันที่ในส่วนของด้านหลังกันเลย นี่ด้านหลังหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยมันไม่มีกันชนอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ไม่ต้องถอดกันชนนะครับ แต่ถ้ารถรุ่นไหนตั้งแต่เกรด L เป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีกันชนมาให้นะ แต่ถ้าใส่ชุดแต่งของ Sporty เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องถอดกันชนออกนะครับ เพื่อใส่สเกิร์ตลักษณะแบบนี้เข้าไปนะครับ ก็จะดูสวยสวยเลย นี่ Sporty ลักษณะที่เขาออกแบบก็ลักษณะประมาณนี้ นี่นี่ก็ตามสไตล์ของ Sporty ก็จะเป็นโทนประมาณนี้ครับ เดินขีดสีแดงเป็นตัวตัดนะครับ กับตัวรถนะครับ ทรงที่ออกมาก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้ไม่ไม่ได้ทำการโหลดนะครับ เป็นรถเดิมๆเลย ใส่ล้อแม็กกับยางไปเฉยๆนะครับ ทรงมันก็จะดูแบบสูงๆนิดนึงเห็นไหมจะเห็นว่าช่องว่างระหว่างล้อเนี่ยมันเหลือเยอะพอสมควรทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ถ้าคันนี้จัดทรงโหลดนะครับ ด้านหน้าหนึ่งนิ้วหลังสองนิ้วสวยเลย หรือหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วโคตรสวยนะครับสำหรับคันนี้ แต่ว่าคันนี้ลูกค้ามีจุดประสงค์ว่าจะไปขนของจำนวนจำนวนมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนัก ลูกค้าก็เลยเลือกที่จะไม่โหลดนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อยู่ด้านหลังสุด นี่ ก็จะเป็นสปอยเลอร์ครับ ติดที่ท้ายของกระบะเลย เป็นสีดำเงาครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้ อ่ะกล้องไม่โฟกัสอีก อ่ะเนี่ยมันก็จะยื่นออกมาอย่างนี้ อ่าทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของสปอยเลอร์ ด้านข้างก็ลักษณะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าเต็มๆนะครับ ตัวสี่ประตูก็สามารถแต่งแบบนี้ได้นะครับ ไม่ใช่แค่แคปทุกเกรดรุ่นนะครับ สามารถแต่งแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะพามาชมในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ เป็นเกรด S รถใช้งาน ส่วนของภายในก็ลักษณะประมาณนี้ standard นะ พวงมาลัยเป็นยูรีเทนนะครับ นิ่มๆ เบาะเป็นเบาะผ้าครับ ลักษณะประมาณนี้เลย แล้วก็ cab สามารถเปิดได้ เก้าสิบ องศาในในเวลาเปิดก็ลักษณะประมาณนี้เลยมีเบาะ cab แถมให้ด้วยครับสามารถนั่งได้ สามารถบรรทุกของได้ ลักษณะประมาณนี้ มีหน้าจอกล้องมองหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวเริ่มต้นก็คุ้มนะครับ และก็ สองพันยี่สิบสี่ เป็นหน้าจอขนาดใหม่ด้วยนะครับ เป็นขนาด เจ็ด นิ้ว แต่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ ในส่วนของ สองพันยี่สิบสี่ โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิว Spacecab S คันนี้นะครับ เป็นสีเทาแลมโบนะครับ ราคารถเดิมๆจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้คือราคาที่รวมสีเทาแลมโบแล้วนะครับ ถ้าเป็นสีขาวปกติราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ก็แต่งชุดแต่งรอบคันเป็นของ Sporty นะครับ แล้วก็ใส่ล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อะไรอะ อาร์ เอ็กซ์ ไฟว์ เนาะ ชื่อรุ่นล้อแม็กเขาก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ แล้วก็ยางใช้เป็น ซูแม็ก นะครับ นี่สวยๆแบบนี้สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากได้รถ Isuzu สักรุ่นหนึ่งนะครับ ลองทักเข้ามาคุยรายละเอียดกับไมเคิลอีซูซุก่อนได้นะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อของผมครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หก สามหกสี่หก ไมเคิลอีซูซุครับ โชว์รูมของผมตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ อีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์ครับ ก่อนจากกันไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ